วันนี้เราไปเกาะติดและใกล้ชิดหนุ่มหล่อท่านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนั่นคือน้องออฟโรด Last Icon นั่นเองค่ะชายหนุ่มคนนี้เขาฝากฝีไม้ลายมือในซีรีส์เรื่องดังนะคุณผู้ชม ชื่อภาษาไทยเขาบอกว่ารักได้ไหมนายไม่ยิ้มนะคะ หรือว่า Our Days นั่นเองค่ะ รายละเอียดน้องออฟโรดเนี่ยเขาบอกเลยค่ะว่าชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลย เพราะอะไรรวมไปถึงโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนซี้เพื่อนสนิทอย่างน้องต้าห์อู๋เนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์อะไรไปฟังจากปากเขาค่ะ
ในส่วนเรื่องของ character จริง ๆ ก่อนที่จะถ่ายทำอะครับเขาจะมีการ acting หรือว่าเวิร์กช็อปเพื่อที่จะให้ตัวละผมเข้าใจตัวละครได้มากที่สุด จริง ๆ มันไม่ได้หายไปหรอกครับ มันอยู่ในตัวผมนี่แหละ มันเรียกเรียกได้ว่าณ moment นั้นน่ะมันจะมีผู้กำกับอยู่แล้วในการที่จะบอกอีกทีนึงว่า เออซีนนี้ ต้องต้องการยังไง แต่จริง ๆ ผมก็ทำการบ้านมาแล้วแหละ แต่ว่าบางที มันก็ต้องณหน้างานนะครับ บางที เออ แบบเป็นเล่นอย่างนี้ดีนะ มันดีกว่าดีแบบยังไงแบบเนี้ยครับ ประมาณนี้ อ่า ถ้าพูดนะตอนนี้เลยนะครับเอารถว่าน่าจะเป็นเรื่องการแสดงมากกว่า เพราะว่าด้วยด้วยความที่เอารถอะครับ train แบบว่าเวิร์กช็อปมาเยอะในส่วนของ part การแสดง แต่ว่าสำหรับการเต้นทุกคนที่ดูรายการ Last Icon ก็น่าจะรู้อยู่ว่าแบบ ผมเพิ่งมาเริ่มนับหนึ่งในรายการเลย มันก็อาจจะระยะเวลามันสั้นแต่จริงๆแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไป ผมอยากลองทำให้เต็มที่ก่อน อยากรู้ว่าศักยภาพของตัวเองไปได้ไกล มากน้อยแค่ไหนครับ ก็คงต้องเต็มที่ทั้งสองทางอยู่แล้วครับ จริงๆผมอยากให้ทุกคนเห็นผมแบบเป็นไอคอนของความพยายาม ถ้าเห็นในถ้าใครที่ท้ออยู่นะครับ ก็ ผมคิดว่าถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าตั้งเป้าหมายแล้วรู้สึกตัวเองทำไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้นครับ ลองทำมันให้เต็มที่แล้วก็มีคนรอบข้าง support อยู่แล้ว ครับผมก็ถ้าวันไหนที่เหนื่อย หรือรู้สึกขาดกำลังใจก็มาเปิดดูรถได้หรือว่า กำลังใจจากคนรอบข้างที่คุณรักได้ครับผม การซ้อมคือเข้มข้นมาก เพราะว่าเราเดบิวต์มาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว ก็ใน part ของศิลปินเราก็คงต้องทำผลงานให้มันคุณภาพมันโอเคที่สุดดีที่สุด ก็รอติดตามดูครับ ทุกคนเต็มที่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดไดมอนด์เจเลอร์เป็นต่อแล้วก็พี่ต้าอูเอง ก็ ทุกคนเต็มที่กับงานวงมากๆ ก็อยากให้เราติดตามกันนิดนึงนะครับ วันเกิดของรถปีนี้เป็นปีที่แตกต่างจากทุกปีมาก ๆ เลยแบบมาก ๆ จริงๆรถไม่คิดว่าตัวเองจะได้แบบว่ามีภาพขึ้นวันเกิดที่จอมอนิเตอร์ที่ห้างดังแบบหลาย ๆ ที่อ่ะแล้วรถได้ไปแล้วมีแฟนคลับแบบคอย support ยืนอยู่แบบ มาร่วมงานกันเยอะมากแล้วรู้สึกดีใจมากๆจริง ๆ ที่แบบว่า เออ มันเป็นอีกก้าวหนึ่งก้าวเล็ก ๆ ที่แบบทำเห็นได้ว่าแบบคนรักเรามาก แล้วก็ support เราแล้วทำให้แบบวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งกลายเป็นวันพิเศษได้ครับ
คนรักมีมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าน้องออฟโรดเป็นหนึ่งคนที่มีเสน่ห์มากๆ เอาเป็นว่าค่ะใครที่เป็นแฟนคลับน้องออฟโรดนะคะ ก็รอติดตามค่ะ รักได้ไหมนายไม่ยิ้มนะคะ หรือว่า Our Days นั่นเองค่ะ